หลักสัมพันธภาพหรือสัมพันธไมตรีก็มีอยู่สี่อย่างนะครับ คือหนึ่งเมตตา ปรารถนาให้กันและกันมีความสุข มนุษย์เราจะต้องรักใคร่เห็นใจกันนะครับ โดยนึกถึงอกเขาอกเรา ว่าเรารักสุขเกลียดทุกข์ฉันใด คนอื่นเขาก็รักสุขเกลียดทุกข์ฉันนั้นเหมือนกันนะครับ เราจึงควรร่วมสุขร่วมทุกข์ไม่เอารัดเอาเปรียบกัน พร้อมกันนั้นก็แสดงอาการทางกายวาจาและใจใฝ่ถึงกัน โดยเมตตากันเสมอ ประการที่สองก็คือทาน มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันนะครับ สามประการอามิสทาน ก็แบ่งปันวัตถุสิ่งของให้กันและการธรรมทาน นี่แหละครับ คือการให้ธรรมะให้ข้อคิด จุดพลังสมองเติมพลังความคิดฉีดชาร์จวัคซีนทางจิตติดอาวุธทางปัญญาเป็นธรรมทาน ประการที่สามก็คืออภัยทาน ซึ่งเป็นการให้ที่ประเสริฐที่สุดนะครับ อภัยกัน อย่าไปถือโทษโกรธเคืองกันนะครับ เพราะถ้าไม่มีการให้อภัยผิด และถ้าไม่คิดที่จะลืมซึ่งความหลัง ก็จะหาสามัคคียากลำบากจัง เพราะความเผลอพลั้งมีทั่วทุกตัวคน อภัยทานที่สำคัญมาก ประการที่สามศีลสามัญญตา นะครับก็คือมีศีลเสมอกันด้วยกายด้วยวาจา ประพฤติต่อกันด้วยมารยาทที่สุภาพอ่อนโยนนะครับ พูดกันดีๆ ไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลต่อกัน โดยเฉพาะการบรรยายธรรม การสอนธรรมะ ควรจะพูดด้วยวาจาที่อ่อนหวานอ่อนโยน ปราศจากคำหยาบนะครับ เป็นต้น ประการที่สี่ก็คือทิฏฐิสามัญญตา มีความเห็นเป็นไปในทำนองเดียวกันนะครับ โดยยึดเอาเมตตา ยึดเอาทาน ยึดเอาศีลสามัญญตาทั้งสามอย่างนั่นแหละ มารวมกันเป็นหลักใหญ่นะครับ แล้วก็ปรับทัศนคติของของตนเองนะครับ จูนกัน ช่วยกันป้องกันความผิดพลาด รวมปัญญาความฉลาดทุกทางทุกแง่ทุกมุมเข้าด้วยกัน ไม่ถือรั้นเอาแต่ความเห็นส่วนตัวนะครับ ปรับทัศนคติเข้าหากัน ถ้าทำได้อย่างนี้ก็จะเกิดผลดีเลิศเจ็ดประการด้วยกันนะครับ ประการที่หนึ่งสรณะก็จะเป็นที่ลำลึกถึงกัน เป็นที่พึ่งของกันและกัน สองก็ปิยะจะเป็นที่รักใคร่อะไรต่อกัน สามครุจะเป็นที่เคารพนับถือยำเกรงกันนะครับ สี่สังคหะก็จะเป็นที่สงเคราะห์อนุเคราะห์ซึ่งกันและกัน ห้าอวิวาทะเราจะไม่วิวาทเราจะไม่ทะเลาะกันนะครับ หกก็สามัคคี เราก็จะพร้อมเพรียงกัน สามัคคีกัน รักกันยิ่งพี่ดีกันยิ่งน้องปรองดองกัน สุดท้ายเจ็ดเอกีภาวะ เราก็จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ดังนั้นท่านจึงกล่าวเป็นคำกรอนสอนไว้ว่า อันโซ่ตรวนพวนพันขันชนะ ยังอาจเปราะปริขาดพินาศได้ แม้แน่นหนาตราตรึงถึงหัวใจ เหมือนดังใช้เมตตาเข้าหากัน กับเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นี่แน่นัก อีกรู้จักทำดีมีศีลมั่น และเห็นร่วมรวมปัญญาปรึกษากัน จึงจะมั่นมัดตรึงถึงใจเอ่ย